สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงห่วงใยต่อปัญหายาเสพติดที่ส่งผลกระทบต่อสังคมไทย และได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้นเพื่อเป็นพลังแห่งความรัก ความสามัคคี และเป็นทุนตั้งต้นในการทำความดีของประชาชนในหมู่บ้านและชุมชนทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายสำคัญในการป้องกัน เฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน จังหวัดหนองบัวลำภูจึงได้จัดพิธีมอบเงินขวัญถุง พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานปิยมิตร หน้าศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พิธีในครั้งนี้ได้รับเกียรติจาก นายสุรศักดิ์อักษรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธาน พร้อมด้วย นายดอกดิน ต้อมทอง พัฒนาการจังหวัดหนองบัวลำภู กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน ภายในพิธีมีการมอบพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แก่นายอำเภอทั้งห้าอำเภอ และนายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำภู รวมทั้งการมอบเงินขวัญถุง พระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ให้แก่ประธานหมู่บ้าน และชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หมู่บ้านและชุมชน นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบธงหมู่บ้านสีขาว ปลอดยาเสพติด จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ผืน ให้แก่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือร่วมใจของประชาชน ในการสร้างหมู่บ้านปลอดภัย ปลอดยาเสพติด งานในวันนี้ถือเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดหนองบัวลำภู มีผู้เข้าร่วมกว่า หกพัน คน แสดงถึงพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการน้อมนำพระราชปณิธานของพระพันปีหลวง มาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินในปีนี้ จะเป็นทุนตั้งต้นในการทำความดีของแต่ละหมู่บ้านและชุมชน โดยมุ่งสู่การพึ่งตนเอง พึ่งพากันเอง และสร้างความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อขยายผลเป็นต้นแบบไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปจังหวัดหนองบัวลำภู มุ่งมั่นที่จะรักษาพลังแห่งความรัก ความสามัคคี และพัฒนาจังหวัดให้น่าอยู่ น่าเที่ยว สมกับคำขวัญ เกษตรเพิ่มมูลค่า เมืองผ้า น่าอยู่ น่าเที่ยว
คือผู้หญิงของแผ่นดิน สองแขน